สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ มารีวิวหนังสือพิมพ์มติชนกันนะครับวันนี้วันพุธที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ขอบคุณมติชนขอบคุณหอสมุดรัฐสภานะครับ ครับวันนี้ <coughs> ตอนนี้ที่ผม record อยู่บันทึกอยู่ก็คือ สิบเอ็ดโมงหกนาทีครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านายกเศรษฐาก็จะแถลง เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตนะครับลุยดิจิทัลวอลเล็ตวันนี้เศรษฐาแถลง อิงแย้มทักษิณขึ้นเหนือ สิบสองถึงสิบสาม เมษายนบินเชียงใหม่ ชี้ปมดัมเบลแค่ฟองน้ำ นายกปลุกเวทีมินิวปอผนึกร่วมพัฒนาประเทศนะครับ ด้านนี้ก็เป็นเรื่องผลสอบเรือหลวง สุโขทัยนะครับซึ่งนำแถลง อับปางเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำลังพลเสียชีวิต ยี่สิบสี่ นายนะครับสูญหาย ห้า ที่หอประชุม กองทัพเรือนะครับครม.นะครับเมื่อวานนี้ งานเจ็ดมาตรการอุ้มอสังหาปลื้มหัน ค่าโอนจำนองบ้านลดหย่อนภาษีเชื่อเงินสะพัด หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านเมื่อวานก็ ครบรอบ สามสิบสี่ ปีข่าวสดนะครับ ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ไป ร่วมแสดงความยินดีครับข่าวสดตั้งเป้า หนึ่งหมื่น วิว เดินหน้าเป็นผู้นำสื่อออนไลน์สู่ปีที่ สามสิบสี่ นะครับ นายกชู มีคุณภาพนะครับ อันนี้ก็เป็น สุดอลังนะที่ สยามพารากอนนะครับก็จัดงาน สยามพารากอน Ultrasonic Water Festival นะครับใครอยู่กรุงเทพก็เรียนเชิญนะครับ แล้วภาพนี้ก็มินิวปอครับมินิวปอนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเข้าอบรมหลักสูตร การ ป้องกันราชอาณาจักรนะครับ ผู้บริหารแห่งอนาคต รุ่นหนึ่งนะครับเมื่อวานนายกเศรษฐาก็ไปนะครับ แล้วก็ตั้ง เฉพาะกิจรับมือสถานการณ์พม่าเตรียมแผนดูแล หนึ่งแสนคนอพยพกองทัพเสริมกำลังชายแดนนะครับนี่คือ สถานการณ์แล้วก็หน้าหนึ่ง ของมติชนที่จับตาวันนี้นะครับ มาดูในส่วนของหน้าสองนะครับ หน้าสองบทนำเป็นเรื่องของการติดตามสวแล้วก็ส่ง เจ็ดมาตรการครม.เคาะบูมอสังหาริมทรัพย์นี่ครับ แล้วก็หน้าสามเหตุเกิดณเมียนมาบทเรียน วงจรอุบาทการเมืองการทหารนะครับ เอส เอ็ม อี เข้าเซเว่น หนึ่งจุดสี่ หมื่นรายนะครับกรุงไทยผุดสินเชื่อ รวมหนี้ข้าราชการยั่งยืนนะครับแล้วก็คำต่อคำดรสันติธานเสถียรไทยนะครับเมื่อโลกหักมุมเราต้องเลี้ยวให้ถูก อันนี้ก็เป็นคณะกรรมการกนง.เหมือนกันนะครับธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นลูกของท่าน สุรเกียรติเสถียรไทยนะครับอดีตรัฐมนตรีคลังนะครับ เท้า อิวราชชัยชนะของ ผู้ที่อาจจะต้องจากไป ราชสมุทรวณิช อันนี้ผู้อำนวยการนิดาโพลว่าไง นางสาวพีทองทานชินวัตรนะครับ อบอกว่าต้องขึ้นในช่วงพรรคเพื่อไทยคะแนนนิยมสูงขึ้น ถึงเวลานั้นก้าวขึ้นสู่การเป็นนายกครับ แล้วก็บรรจุนักสาธารณสุขแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย คนนะครับ หน้าสิบเอ็ด หน้าสิบเอ็ด เรื่องเรือหลวงสุโขทัย มาดูเศรษฐาหน่อยนะครับ เศรษฐานั่งหัวโต๊ะประชุมครม.ลั่นพร้อมแถลงเงินดิจิตอลนะครับวันนี้ สิบเอ็ดโมงนะครับ ปาฐกถาวินิมปอแนะนำพัฒนาประเทศนะครับ ย้ำความเป็นกลาง ยึดมั่นความเป็นกลางชูไทยชูประเทศไทยเป็นสวิสของโลกนะครับเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ของโลก ภูมิธรรมยันไม่รู้ประชาธิปัตย์ดิวร่วมรัฐบาลนะครับย้ำอำนาจนายกปรับเก้าอี้ครม.ปัดทักษิณเคลื่อนไหวการเมืองนี่คุณภูมิธรรมพูดครับชวีโช ดัมเบล โชแจงดัมเบลทำกายภาพนะครับ ยันแม้วทำตามแพทย์สั่งอันนี้คุณอุ๊งอิ๊งก็ มีแถลงนะมีแถลงมา เดี๋ยวผมจะ ให้เปิดคลิปท้ายเนี่ยคลิปท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาคลิปคุณอุ๊งอิ๊ง ที่ให้สัมภาษณ์ Voice ที วี นะครับต่อเข้ามา ที่เขาพูดถึง นะครับเนี่ยอิงแจงทักษิณใช้ ดัมเบลฟองน้ำยันต้องออกกำลังสร้างกล้ามเนื้อแย้มวันที่สิบสอง ถึงสิบสามนะครับบินปิกเจียงใหม่นะ พลังประชารัฐย้ำโควต้า รัฐมนตรีตามเดิมอุบ ชื่อสำรองเสียบแทนไทยนะครับ ก้าวไกลขอเวลาสู้ เพิ่มคดียุบพรรคสวชงกกตปรับแก้กฎหมายหาเสียง ให้คลังศึกษาคาสิโนสามสิบวันนี่น่าสนใจมาก โอ้โหคนเล่นพนันออนไลน์กันเยอะนะครับเปิดเลยเปิดเลย อย่าเป็นอีแอบ คนเล่นมวยกันทั้งประเทศเนี่ยอันนี้เอาแค่มวยนะ ยี่สิบล้านคนตราบใดที่เราเห็นการถ่ายทอดสดมวยเนี่ยนั่นแหละคือพนันออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นช่องวัน อาร์ ดับเบิลยู เอส หรือทุกที่ครับเราต้องยอมรับว่า มีคนเล่นจริงๆมันเหมือนกับเล่นหวยเล่นลอตเตอรี่นั่นแหละครับมันไม่ต่างกันหรอก แต่เราจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ย แปลงเป็นภาษีแล้วก็ไปสนับสนุนลูกหลานหรือว่าจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับประเทศไปให้ผู้สูงอายุก็ได้ นะครับส่งเด็กเรียนเมืองนอกเหมือนกับหวยบนดินของ รัฐบาลหนึ่งทักษิณชินวัตรไทยรักไทยหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนก็ได้นะครับ อันนี้ข่าวสดตั้งเป้า หนึ่งหมื่น ล้านวิวนะครับ เรื่องของพม่านะครับ ตั้งกรรมการสร้างสันติภาพ เมียนมานะครับเผย ขอสามครั้งเข้ามาครั้งเดียวอ๋อนี่คือเครื่องบินที่บินเข้ามาที่แม่สอดนะครับ กองทัพเพิ่มกำลังชายแดนไทยแค่ประสานแก้ปัญหา คณะกรรมการเฉพาะกิจคลอดได้ในสามวันภูมิธรรมรับมีผลการค้าแม่สอดนะครับ สุทินไทยยันไทยยึดมิตรมติอาเซียน เหตุสู้รบนะครับยังไม่ถึงขั้นยกระดับเข้มทางชายแดน อันนี้เรื่องของกระทรวงคมนาคมนะครับสงกรานต์ผู้โดยสารกว่า สองจุดหนึ่งหก ล้านต้องสะดวกนะครับสุริยะกำชับทอทดูแลเมื่อวาน นายกไปกลางดึกเลยครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาผมก็ไปสนามบินสุวรรณภูมิครับโอ้โหคนแน่นมาก คนแน่นมากๆเลยเดี๋ยวจะทำคลิปให้แฟนรายการเห็น นะครับโอ้โหนายกคง ท่านคงรู้ล่ะแล้วก็ไปกำชับเพื่อสร้างความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว อย่าให้เกิดติดขัดปัญหาอะไร หน้านี้ก็น่าสนใจนะ ในเรียงคนมาเป็นข่าวตรงนี้อันนี้เขาพูดถึงท่านนายกเศรษฐากับเรื่องของตำรวจนะ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเกมสยบความขัดแย้งศึกสอง นายพลศรียากีเขี่ยเข้ากุเก็บกรุเหตุที่เศรษฐา ทวีสินได้รับเสียงชื่นชมโกยเรตติ้งได้ท่วมท้น เนื่องเพราะขณะนี้คนไทยจำนวนมากเดือดร้อนกับหนี้นอกระบบ ห้องเครื่องใหญ่มาจากกลุ่มเล่นพนันไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ออนลอตเตอรี่หวยใต้ดินที่กำลังระบาดหนักคือการยกระดับด้านเทคโนโลยีเพิ่มความสะดวกในการเล่น ในรูปแบบเกมพนันจากเว็บไซต์และแอปพลิเคชันอันนี้เขียนถูกต้องเลย ซึ่งปรากฏว่ามีชื่อผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ มีหน้าที่บอกผู้ต้องลงสุขพี่น้องประชาชนเข้าไปมีเอี่ยวเป็นตัวการ ถือตัวมาไล่แทง เส้นดูเงินเกือบทุกเว็บ คนมีสีอยู่เบื้องหลังทุกเครือข่ายถูกต้อง ที่น่าตะลึงวงการสะพัดแต่ละเว็บแต่ละแอปจำนวนมากมายมหาศาล ที่สำคัญคือเช็คทุกองคาพยพ มีชื่อลูกน้อง มีชื่อลูกน้อง สนิทตำรวจใหญ่เข้าไปมีส่วนเท่ากับว่ามีความผิดสองต่อทั้งไปทั้งกลับข้อหาสกันหนักกว่าเจ้าหน้าที่ส่วนอื่น และปุถุชนธรรมดาฉะนั้นการเด้งสองนายพลเอกเข้าตู้เย็นแช่ช่องฟริส ของนายกเศรษฐาในครับนี้ได้รับเสียงชื่นชม เสียงเชียร์สนั่นเมืองครับนี่ครับจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ทนายตั้มยื่นกตรเพิ่มนะครับญี่ปุ่นยังไม่ยกเลิกวีซ่าไทยนะครับ กลับบ้านแรงงานชาวลาวจำนวนมากนี่ ก็เดินทางกลับบ้านสวรรณเขต มุกดาหารสวรรณเขตครับ ครับหน้าหลังก็เป็นหน้าบันเทิงนะครับ อะไรอะเก๋ไก๋ณัฐธิชาศิลปินคนใหม่มองข้ามความกดดันนะครับ โอเคก็ขอบคุณมติชนนะครับขอบคุณหอสมุดรัฐสภา ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ สวัสดีครับ อ๋อเดี๋ยวจะมีคลิปคุณน้องอิง อยู่ภายหลัง คลิปนี้นะครับที่แจ้งเรื่องนายกทักษิณยกดัมเบลฟองน้ำครับ
นิดนึงได้ไหมคะขอย้อนกลับเรื่องคุณพ่อนิดนึงค่ะเห็นว่ามีการวิจารณ์มีการวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะดัมเบลใช่ไหมคะอืม ก็ก็จริงๆมันเป็นดัมเบลฟองน้ำอะนะคะที่คุณหมอให้ออกในน้ำจริงๆมีดัมเบลด้วยแล้วก็มีสาย ห่วงห่วงยาวๆที่มันเรียกอะไรที่เป็นเส้นๆสีฟ้าๆที่ออกกำลังกายในน้ำอะค่ะก็ท่านผ่าตัดไหล่ใช่ไหมคะก็อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ช่วยให้กล้ามเนื้อมันกลับมาแล้วก็จะแต่ไม่ได้ว่ายน้ำแบบ เยอะคือเดินออกกำลังกายในน้ำโดยใช้ดัมเบลฟองน้ำนะคะ คงไม่มีใครเอาดัมเบลเหล็กลงน้ำจมนะ ค่ะเป็นดัมเบลฟองน้ำลูกอิงก็ใช้เล่นเพราะว่าลูกยังว่ายน้ำไม่เป็นสามขวบอะคุณตาเขาก็จะให้แบบเหมือนหนีบด้านข้างแล้วก็ว่ายแล้วเขาก็เดินตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ได้บริหารกล้ามเนื้อไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวมันจะเป็นแบบว่าเหมือนครั้งต่อไปเวลาคุณอิงจะโพสอะไรเนี่ยคุณอิงจะต้องแบบชี้แจงหรือว่าต้องบอกในแคปชั่นให้ละเอียดไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะอิงก็โพสต์เหมือนเดิม ไม่เป็นไรค่ะอิงก็โพสต์เหมือนเดิมแล้วก็อันไหนเป็นกระแสเดี๋ยวอิงก็ตอบแค่นั้นเองไม่งั้นชีวิตอิงก็จะต้องเปลี่ยนไปนะโพสต์อะไรก็ต้องระวังนู่นนี่นั่นแหละแต่ว่าอิงว่ามันก็ไม่อิงไม่ได้ตั้งใจจะโพสต์เพื่อทำร้ายใครหรือว่าเพื่อจะให้มันเป็นกระแสอยู่แล้วนะคะอิงแค่คิดว่า weekend ที่ผ่านมาเอ่ออาทิตย์ที่ผ่านมาอิงยุ่งมากแล้วพอเสาร์อาทิตย์อิงได้ไปอยู่กับลูกแล้วอยู่กับตาด้วยไปนอนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอิงก็รู้สึกว่าคุณตาตื่นมามีความสุขหลานๆก็มีความสุขอิงเองก็มีความสุขนั่นคือสิ่งที่อิงต้องการจะสื่อ สื่อให้ตัวเองนั่นแหละค่ะอิงไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นเป็นประเด็นแต่ก็ถ้าเป็นประเด็นก็อธิบายได้ค่ะ
แล้วตอนนี้สุขภาพของ
ตอนนี้ตอนนี้ร่าง
สุขภาพของนายกทักษิณเป็นไงบ้างอะคะ
ก็ดีขึ้นเยอะค่ะก็แข็งแรงขึ้นแต่ว่าก็ต้องมีการเอ่อออกกำลังกายเรื่องกล้ามเนื้อเยอะหน่อยค่ะเพราะว่าเอ่อ ก็อยู่ในที่จำกัดมานานอันนี้ค่ะแล้วก็ ก็บางส่วนก็อาจจะต้องต้องต้องฟื้นฟูนิดนึงค่ะ
แต่ว่าว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ก็คือก็ยังเดินในสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
เดินค่ะเดินในสระว่ายน้ำค่ะเดินค่ะเพราะว่าจริงคนอายุเยอะแล้วไปกระแทกกระแทกวิ่งอะไรก็จะขาอีกเข่าอีกอะไรเงี้ยค่ะก็ว่ายน้ำปลอดภัยที่สุด แล้วก็เออก็ใช้ดัมเบลฟองน้ำค่ะอันนี้จริงๆมันน่าจะมีขายทั่วไปลองไป search ดูก็ได้ค่ะ
เมื่อวานตอน
ไม่ได้พิเศษอะไรเลย
ยังต้อง follow อาการกับคุณหมออีกไหมคะคุณพ่ออะ
ตอนที่คุณ
follow ค่ะ follow อยู่เรื่อยๆค่ะ
เมื่อวานตอนที่คุณอิงแบบโพสต์ไอจีไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็มีเป็นข่าว แล้วก็สักพักคุณอิงก็เลยมาลง
อืม
ไอ จี story
ค่ะ
นั้นก็เลย
เพราะอิงแค่
ตอนนั้นรู้เลยใช่ไหมคะว่าอ่ะ
อิงแค่
ต้องถูกจับ
อิงก็อิงก็อิงแค่ไม่อยากจะเชื่อว่าคนจะคิดว่าเป็นดัมเบลเหล็กเพราะมันก็คือฟองน้ำสีฟ้าๆอิงอาจจะไม่ได้ซูมหรือเปล่าอิง คือตอนที่อิงลงอิงไม่ทราบเลยว่ามันจะสามารถคิดว่าเป็นดัมเบลเหล็กได้ด้วยอะค่ะอิงก็เลยเอ๊ะ ก็เลยบอกก็ได้ว่าเป็นฟองน้ำดีไหมจะได้ชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณทักษิณพอเห็นข่าวนี้แล้ว หรือว่าเจ้าตัวว่ายังไงบ้างคะ
ไม่มี ไม่ได้พูดกันเรื่องนี้เลยค่ะไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
ก็เลยปล่อยปล่อยผ่าน
ปล่อยผ่านค่ะ
แต่เราก็ยังโพสต์ของเราเรื่อยๆหมายถึงว่า
<laughs> ใช่ใช่
ปกติใช่ไหมคะไม่ได้ทำให้เกรง
อิงอิงอิงควรจะหยุดโพสต์ไว้หรือว่าไง
ว่าไม่ได้ทำให้เกรงใช่ไหมคะว่าแบบ ต่อไปเราจะต้องแบบว่า เออกลายเป็นดราม่าขึ้นมาอะไร
ไม่เลยค่ะ <laughs> เก่งอ๋อ
คนพยายามจ้องจับผิดคุณอิงรู้สึกยังไงบ้างครับ
เงี้ย
ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะ <laughs> ที่โดนจ้องจับผิดว่าไม่เป็นไรค่ะเอาจริงๆว่าเรา เราก็เราก็เป็นธรรมชาติของเราแบบนี้แหละก็ถ้าไม่ชอบหรือไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยค่ะแต่ว่าก็ ก็ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
คุณอิงคะสงกรานต์นี้คุณอิงจะขึ้นไปกับคุณทักษิณที่เชียงใหม่ด้วยไหมคะ
ไม่ได้ไปค่ะคุณพ่อไปเชียงใหม่อีกไม่ได้ไปค่ะ
อ๋อ
ไปไปเริ่มวันวันไหนคะพอกำหนดการพอมีไหม
ท่านเดินทางท่านรู้ ท่านบอกหรือยังคะว่าจะเดินทางวันไหน
เอ อ ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวนะคะก็รู้แล้วอิงว่าอิงไม่แน่ใจเพราะยังไม่ confirm เวลาด้วยซ้ำนะคะ
อ่าแต่ว่าก็คือ
แต่น่าจะสิบสองสิบสามนี่แหละอิงว่า
แต่ว่าก็คือชัวร์ๆแล้วเชียงใหม่
ค่ะ
ปิกบ้าน
ปิกบ้านค่ะ
พรุ่งนี้คะพรุ่งนี้คุณพ่อต้องไปรายงานตัวต่ออสสหรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบอ่ะน่าน่าจะต้องไหมต้องไหมคะหรือไง
เรื่องคดี
ต้องแจ้งไหมคะ
ไม่ทราบจริงอันนี้ไม่มีข้อมูล
เห็นว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยมีอัยการสูงสุดก็
อ่าค่ะ อ๋อ
นัด คดีของคุณทักษิณด้วย แต่
ยังไม่ได้คุยเลยอ่ะ
แต่คิดว่าถ้าเกิดว่ามีนัดเนี่ยจะเจ้าตัวจะต้องไป
<laughs> ไม่ทราบ ถ้าถ้านัดก็คงต้องไปนะคะอืมขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ